เหตุผลหลักในเรื่องของการแก้ไขโดยหลักๆเนี่ยก็คือ กฎหมายที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะ ไม่ค่อยสอดคล้องนักกับ อนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กข้อ 40 และข้อ 37 นะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย ที่เกี่ยวกับศาลเนี่ยนะครับก็ เราก็มีในส่วนคดีแพ่งด้วยที่แพ่งที่โยงเข้ามาเพื่อให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันต้องรับฟังความเห็นของเด็ก นะครับเพียงแต่ว่าเราคงจะต้องรับฟังความคิดเห็นและความต้องการของเด็ก ก่อนที่ ซึ่งวันนี้ ผมก็อยากจะบอกว่าเรา มีรายละเอียดที่เป็นเอกสารนะครับให้เห็นว่า เด็กและเยาวชนที่ต้องหาว่ากระทำผิดหรือกระทำผิดเนี่ย ผมก็คิดว่าคนจากสถานพินิจ คงจะไปร่างเป็นกฎหมายทันทีเราคงจะต้องเอาไปดูว่าจริงๆแล้วความคิดเห็นของหลายท่านที่มีอยู่กับเรื่องนี้เนี่ย กฎหมายศาลเยาวชนและครอบครัวอยู่ในมือเปล่าแต่ว่าไม่มี เอามี เป็นรายละเอียดตรงนั้นนะครับแต่ว่า ก็อยากจะบอกว่ารายละเอียดให้รายละเอียดไว้ว่า เป็นการใช้วิธีการ เพื่อแก้ไขปรับปรุง พัฒนาพฤติกรรมของเด็กเยาวชนที่ทำผิดระเบียบนะครับหรือจะทำผิดอื่นๆตอนนี้เป็นมาตราที่ค่อนข้างจะ มีรายละเอียดมากคือมาตรา 86 มาตราเลือก นั่นหมายถึงว่า จะใช้กระบวนการในการแก้ไข เยียวยาพฤติกรรมของเด็กโดยผ่านกระบวนการก็ อาจจะต้องแก้ไขตามนี้เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าคู่ความเนี่ยถ้าต้องไปศาลแล้วก็ไปตัวจริงเลยนะครับทุกอย่างก็ไปทำในศาล แทนที่จะทำ ก่อนถึงศาลแต่นี้ถ้าไม่มีผลทางปฏิบัติ เพราะว่า ความยากลำบากในการที่ต้องไปศาลหลายครั้งนะครับ มีอยู่ใน ข้อ 40ย่อหน้าที่2นะครับข้อ 42 ครับ อันนี้ก็จะมีรายละเอียด ให้ผู้อำนวยการสถานพินิจที่ผู้เยาว์นั้นอยู่ในเขตอำนาจ ในของเดิมเนี่ยมีอำนาจและหน้าที่เช่นเดียวกับอำนาจและหน้าที่ของพนักงานอัยการที่มีอยู่ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์และตามกฎหมาย ประเด็นคือกฎหมายอันเนี้ย มันเกิดขึ้น มาตราเนี้ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยที่กรมพินิจเด็กเยาวชนอยู่ใต้ศาล เพราะฉะนั้นศาลก็จะใช้ เจ้าหน้าที่ของกรมพินิจเนี่ยแหละไป ทำงานอะไรตรวจสอบทำนั่นทำนี่แทนศาล ซึ่งจริงๆแล้วเจ้าหน้าที่ศาล ขณะนี้กับกรมพินิจเป็นคนละส่วนละเพราะกรมพินิจเนี่ยจะไปอยู่กับกระทรวงยุติธรรมนะครับไม่ใช่เจ้าหน้าที่ศาลแล้ว ยกตัวอย่างชัดเจนเลยคือเรื่องของ การที่เด็กไปเสพยาเสพติด แล้วก็ไปค้ายาเสพติดเพราะไม่มีเงินเสพหมายว่าก็ไม่มีเงินไปซื้อ ก็เลยต้องรับเป็นผู้จำหน่ายยาเสพติดซึ่งจริงแล้วเด็กคนนี้น่าจะเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์นะครับยาเสพติดเขาก็ เกิดความทุกข์จากสภาพแวดล้อมในครอบครัวหาทางออกก็ไปหาทางออกด้วยการไปเสพยาเสพติดเพื่อให้ลืมความทุกข์ทรมานที่อยู่ในบ้าน อยู่ในครอบครัวในชุมชนอะไรที่เขาเกิดปัญหา นะครับ เลยกลายเป็นเด็กที่ไปเสพยาเสพติดแล้วก็ไปค้ายาเสพติดรายย่อย คำถามก็คือถ้าเราไปแก้ที่ตัวเด็กที่ เด็กยังเสี่ยงต่อการกระทำผิดอยู่เนี่ยนะครับ อันนี้น่าจะไปเป็นงานอื่นที่ไม่ใช่งานที่ศาลจะต้องไปติดตามเพราะว่า ตอนนี้ศาลก็จะมีภารกิจใหม่เพิ่มขึ้นมาคือแม้ว่า คน นะครับผู้กระทำผิดจะหลุดจากกระบวนการยุติธรรมไปแล้ว ก็คือการกระทำความรุนแรงทางเพศหรือการกระทำความรุนแรงอื่นๆเนี่ยได้ แต่ว่าศาลเกิด หมายความว่าเกิดคิดว่า ควรจะปล่อยตัวไปได้แล้ว เขียนไปวรรค2ทับ1ก่อนนะครับคือแทรกเข้าไปว่า ในกรณีการไกล่เกลี่ย ในเรื่องที่มีผลกระทบต่อเด็กเนี่ยเด็กมีสิทธิ์ที่จะแสดงความ คิดเห็นต่อข้อตกลงเหล่านั้นอย่างโดยเสรี ทั้งนี้ความคิดเห็นดังกล่าวจะต้องได้รับการพิจารณาประกอบการไกล่เกลี่ยประนีประนอมตามวัยและวุฒิภาวะของเด็กนั้น โดยเด็กมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นด้วยตนเองหรือผ่านผู้แทนซึ่งเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองเด็ก
ลำดับต่อไปนะคะ ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการวิพากษ์ค่ะ ร่างพระราชบัญญัติรับฟังความคิดเห็นนะคะ แล้วก็ การตอบข้อซักถามค่ะ ในช่วงเช้านี้นะคะ
ในสำนักงานคดีเยาวชนและครอบครัวของอัยการเนี่ย มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2551 จนถึงปัจจุบันครับ เราก็ได้มีประสบการณ์ในเรื่องเกี่ยวกับ การดำเนินคดีเด็กและเยาวชนตามกฎหมายศาลเยาวชนและครอบครัวนะครับ เรายึดถือตามประมวลกฎหมายอาญาหรือกฎหมายลักษณะอาญาก่อนที่จะมีการใช้ประมวลกฎหมายอาญาเราบอกว่าการลงโทษเนี่ยมันมีอยู่ด้วยกัน5ชนิดก็คือจำประหารชีวิตจำคุกกักขังปรับริบทรัพย์ เพราะ จะเขียนว่าลงทัณฑ์แต่ไม่ได้หมายความว่าลงทัณฑ์เนี่ย มันแสดงออกถึงการทำรุนแรงกับเด็ก การที่จะรุนแรงหรือไม่รุนแรงเนี่ยน้ำหนักมันไปอยู่ที่วิธีการซึ่งจะไปบัญญัติไว้ในมาตราต่อไปว่า วิธีการในการลงทัณฑ์เด็กนั้นคืออะไร เห็นไหมฮะในมาตราต่อมาก็คือมาตรา 43 นั่นแหละครับ อันนั้นน่ะเป็นวิธีการซึ่ง ถึงแม้ว่าเราจะไปบอกว่าลงทัณฑ์แต่วิธีการที่เราไปปฏิบัติต่อเด็กอันนั้นน่ะมันคือเป็นการปฏิบัติในลักษณะที่ไม่ได้มีความรุนแรงเกิดขึ้นเลยซึ่ง